สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกรนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ช่องนี้ก็จะเน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะ ถ้าดูแบบราศีแล้วไม่ตรงก็สามารถที่จะดูคลิปคำทำนายลัคนาราศีอื่นๆที่ใกล้เคียงกับชีวิตของท่านได้เลยนะคะ สำหรับคนมังกรนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แม่หมอจะบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคนลัคนามังกรนี่ดีนะไพ่ขึ้นมาดีเกือบทุกตำแหน่งนะคะสำหรับคนลัคนามังกรนะคะ ดียังไงนะคะ ไปดูที่ไพ่ประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยนั้นนะคะ จะสื่อในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคนมังกรในช่วงนี้นะคะ บางคนบางท่านจะอาจจะไปตกหลุมรักใครบางคนหรือเปล่านะคะ มีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าถามว่าไปรักไปชอบใครตอนนี้โอเคไหมแม่หมอนะคะ แม่หมอมองว่าโอเคได้นะ ถ้าใครที่มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่า มันก็จะมีสถานการณ์บางอย่างที่มันอาจจะเรียกว่ามีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้าง ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันก็มีไพ่ Major Arcana ใหญ่ๆ อย่างเช่นไพ่ The Hermit ประกบหน้าคุณนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะคะ เรียกว่าจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คือความรักมันจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ในเดือนนี้ แต่มันเป็นสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ช่วงนี้คนโสดจะมองหาแสวงหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ส่วนคนรักของคุณนะคะ ถ้าคุณไปเจอในช่วงนี้จะเป็นคนยังไงบ้างนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเรียกว่า เป็นคนมีเหตุผลนะคะ ความคิดก็จะมีหลายชั้นนะคะ มีความละเอียดถี่ถ้วนในการเลือกสรรใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าไพ่ Justice เป็นไพ่ Major Arcana ใบใหญ่นะคะ กว่าที่จะเลือก กว่าที่จะตัดสินใจเลือกใครเนี่ยนะคะ เขาต้องชั่งน้ำหนัก ดูเหตุผล ดูความเป็นไปได้ทุกอย่างก่อนนะคะ ดังนั้น ในช่วงนี้สำหรับคนมังกรก็เวลาจีบใครในช่วงนี้ก็จะเจอคนที่ค่อนข้างจะออกแนวแบบนี้นะคะ คือต้องผ่านด่านหลายด่านพอสมควรนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะเจอคู่แข่งก็ได้นะคะ เพราะว่าในตำแหน่งของคนรักคู่ครอง หรือว่าคนที่คุณจะไปจีบไปชอบเนี่ยนะคะ บางคนบางท่านเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างใหญ่โตนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดี บางคนบางท่านทำงานเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายต่างๆ เกี่ยวข้องกับศาลทนายความนะคะต่างๆด้วยนะคะ ถามว่ามีโอกาสไหมในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตมีโอกาสนะคะสำหรับคนโสดมังกรนะคะ ก็เปิดออกมาแม่หมอขอกล่าวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่ที่เป็นไพ่ประจำตัวของคุณนั้นนะคะ มันจะสื่อในเรื่องแบบนี้เยอะนะคะ ส่วนสถานะคนคุย ถ้าคุยมานานมีโอกาสที่ เรียกว่าจะมีเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ Justice นั้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่แทนความหมายของการจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตัวของคุณเองก็จะไป อยู่ในช่วงของ ห่วงของความรักความสัมพันธ์ มีความคิดในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะคะ ก็เรียกว่าในส่วนของคนมังกรก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์สูงนะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะตกลงเจรจากันในเดือนนี้ก็ได้นะสำหรับคนมังกรนะคะ แต่สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นี้ก็เรียกว่า เรื่องของคนรักคู่ครองนั้นนะคะ คนรักคู่ครองของคุณนั้น เรียกว่าจัดสมดุลในเรื่องของการงานกับเรื่องครอบครัวได้ดีนะคะ คือแบ่งเวลาได้ดีนะคะ ก็เรียกว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนมังกรในเดือนนี้ดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะคะ คู่ครองคนรักของคนมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ปรับตำแหน่งสูงขึ้นนะคะ บางคนบางท่านก็คู่ครองคนรักก็อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายต่างๆ ไปเกี่ยวข้องกับ ข้อกฎหมายต่างๆ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับศาลนะคะ เกี่ยวข้องกับ ทนายความก็ได้นะคะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นั้นแม่หมอมองว่าดีนะสำหรับคนมังกรในเดือนนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดต้องทำแต้มนิดนึงทำคะแนนนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานค่ะ มาดูที่การงานดีไหมแม่หมอการงานดีค่ะ ดีมากด้วยการงานน่ะนะคะ การงานของคุณมีโอกาสที่จะขยับตำแหน่ง ปรับเงินเดือนนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บางคนบางท่านการงานของท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมาย ข้อกฎหมายต่างๆนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับอัยการศาล แล้วก็ ทนายความก็ได้นะคะสำหรับคนมังกรนะคะ ในบางคนบางท่านก็จะมีเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีความคิดอยากจะไป ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เปิดกิจการของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่อนาคตขึ้นเป็นไพ่ หนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้าส่วนมากแล้วก็จะเป็นคนที่มีกิจการเป็นของตัวเอง เริ่มจับเริ่มทำกิจการบางอย่างที่เป็นของตัวเองนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะไม่ได้ทำกิจการของตัวเอง แต่ว่า เป็นการไปเรียนรู้เพิ่มพูนวิทยาฐานะให้กับตัวเองนะคะ ถือว่าดีมากๆสำหรับคนมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในด้านวิชาการจะโดดเด่นมากนะคะ ใครที่ทำงานด้านวิชาการเนี่ยนะคะ เรียกว่าจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะคะ ในวงสังคมของคนที่ทำงานด้านวิชาการนะคะ โดดเด่นในเรื่องของงานด้านวิชาการทุกแขนงนะคะ ในส่วนตัวของคนมังกรนั้นก็โฟกัสในเรื่องของการงานเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครมีการสอบการแข่งขันอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ใครที่คิดจะติดสินบนนะคะ หรือว่ายัดใต้ตรงใต้โต๊ะอะไรนี่ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่ของคุณแล้วนะคะ คุณแค่ขยันนะคะ และตั้งใจรับฟัง เปิดใจรับฟังคำชี้แนะจากบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็ขยันตั้งใจ รับรองว่า คุณผ่านแน่นอนนะคะ ผ่านแน่นอนโดยไม่ต้องใช้เส้นสายด้วยสำหรับไพ่จัสติกนะคะ ใครที่มีการสอบการแข่งขันอะไรเนี่ยนะคะ ทำด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะ เรียกว่าผ่านแน่นอน ตั้งใจทำผ่านแน่นอนนะคะ บุตรบริวารของคุณก็ดีนะ ถ้าใครที่มีลูกน้องนะคะ บุตรบริวารจะเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาในเรื่องภาระหน้าที่การงานของคุณได้ดีนะคะ มิตรสหายก็ดีนะในช่วงนี้นะคะ มิตรสหายก็ดี ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีจะได้เพื่อนหรือว่ามิตรสหายที่พูดคุยถูกคอกันนะคะ และก็ ถ้าเป็นเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนในทุกภาคส่วนนะคะ ถือว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่า มันมีไพ่จัสติกขึ้นมาในตำแหน่งของภพปัตตานีหรือว่าคู่ครองคนรักของคุณนะคะ ก็เรียกว่า จะมีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการลงทุนได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะ ถ้าใครที่มีเรื่องของคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลก็จะเคลียร์กันได้อย่างลงตัวนะคะ เป็นเดือนที่คนลัคนามังกรเนี่ยทำอะไรค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากไพ่พระฤาษีที่ประกบหน้าคุณนะคะ ไพ่พระฤาษีเนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังของเก่าแก่ของโบราณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอย อยู่ใกล้ตัวคุณให้การช่วยเหลือตัวคุณนะคะ บางคนบางท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะมีโอกาสได้เดินทางไป นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าบวชชีพราหมณ์ก็ได้นะคะ ในเรื่องของการงานของคุณนั้นค่อนข้างดีแล้วก็โดดเด่นนะสำหรับคนมังกรนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินดีไหมแม่หมอการเงินก็ดีนะคะ คุณจะได้งานแบบฟุกๆเป็นงานที่ทำน้อยแต่ได้เงินเยอะนะคะ เป็นงานพวกที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นทีมพวกนายหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นนายหน้าขายที่ดินขายบ้านขายรถได้หมดนะคะสำหรับคนมังกรนะคะ ช่วงเดือนนี้จะมีโชคลาภในเรื่องของการงานการเงิน รวมทั้งความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เรียกว่าจะต้องค่อยๆ เติบโตนะคะ ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ เพราะว่าในฝั่งของคนรัก หรือว่าคนที่คุณเข้าไปจีบไปชอบในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจที่จะคบหรือว่าเลือกตัวคุณนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมี ความคิดเป็นของเขาเองนะคะ เขาต้องคัดเลือก เขาต้องกลั่นกรองเยอะอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ Justice นะคะ ในบางคนบางท่านนะคะสำหรับไพ่ Justice นี่นะคะ เป็นคนที่เดาใจยากนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักแล้วเดาใจยากไม่ค่อยแสดงออกกับใครง่ายๆ พิถีพิถันในการเลือกคู่ครองนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะครองตัวเป็นโสดถ้าไม่พบคุณถูกใจนะคะ แต่ถ้าเป็นคนมีคู่ก็เรียกว่าเมื่อแต่งงานแล้วก็จะเป็นคนที่รักครอบครัวแบ่งเวลาเรื่องของการงานเรื่องส่วนตัวได้อย่างพอดี มีความรักในความพอดีนะคะสำหรับเรื่องของคนที่แต่งงานแล้วนะคะสำหรับใครที่คุยมานานมีโอกาสที่จะเป็นการแต่งงานโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เป็นสัญญาการแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนามังกรนะคะ เดือนนี้ถือว่าดีนะคะ ในส่วนของดวงดาวที่เดินอยู่ในตอนนี้นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ คนลัคนามังกรจะมีดาวทับลัคนาหลายดวงนะคะ ดวงแรกเนี่ยย้ายไปทับแล้วคือดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์คือดาวในภพมรณะของคุณนะคะ ถ้าดาวมรณะทับลัคนาส่วนมากก็ให้ระวังสุขภาพนะคะ แต่ว่า สำหรับไพ่ที่แม่หมอเปิดออกมามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ แม่หมอมองว่ามันเป็นของเก่า บางคนบางท่านได้ของเก่า ได้เครื่องรางของขลัง ได้ของมีค่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่กับตัวนะคะ บางคนจะไปยังสถานที่ที่มันเก่าๆ สถานที่เก่าๆ วัดหรือว่าสถานที่ที่มันเรียกว่าแบบโบราณโบราณสักหน่อยนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเป็นคนมังกรนะคะ ดาวดวงที่2ที่จะทับลัคนาคุณก็จะเป็นดาวพุธนะคะ ในวันที่10กุมภาพันธ์จะเข้าทับลัคนาคุณนะคะ ดาวพุธเป็นดาวอะไรของคุณคะ ดาวพุธเป็นดาวในภพอริ แล้วก็ภพสุภะของคุณนะคะ ก็ ดาวอริทับลัคนาอีก ดาวสุภะก็ทับลัคนาอีกนะคะ เรียกว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสองเจ้าเรือนนะคะ ก็มีทายได้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ แต่ถ้าดูตามหน้าไพ่แม่หมอมองว่าจะดีซะเยอะนะคะ ส่วนดาวดวงถัดไปเนี่ยนะคะจะเป็นดาวศุกร์นะที่จะย้ายทับลัคนาคุณในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวสองเจ้าเรือนเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเจ้าเรือนที่ดีทั้งสองเรือนคือเจ้าเรือนในเรื่องของปุตตะนะคะ แล้วก็ในเจ้าเรือนของภพกัมมะนะคะ งานทับตัวนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องคู่ดาวที่เข้าทับลัคนาของคนมังกรนะคะ มีคู่เดียวที่เรียกว่า ไม่ค่อยดีก็คือดาวศุกร์กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ มันเป็นดาวที่เรียกว่าเป็นคู่ขัดลาภนะคะ <laughs> เป็นคู่ขัดลาภนะคะ ส่วนดาวดวงอื่นๆนี่ก็เรียกว่าให้คุณกับตัวคุณหมดเลย ถึงแม้จะเป็นดาวที่มาจากภพที่เสีย แต่ว่ามันเป็นดาวที่เรียกว่าเป็นคู่ธาตุ คู่สมพลกันกับตัวคุณนะคะ ดังนั้นแล้วแม่หมอก็จะมองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีซะมากกว่านะคะ จากหน้าไพ่แม่หมอมันก็ไม่ใช่ไพ่ร้ายแรงอะไรมากนะ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของเด่นๆเลยคือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ของเก่า ของโบราณที่คนลัคนามังกรจะได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เรื่องของการงานก็ ค่อนข้างเติบโตดีนะในช่วงนี้โดยเฉพาะคนที่ทำงานราชการ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงนะคะ แต่แม่หมอจะบอกว่าดาวอาทิตย์สำหรับคนมังกรแล้วเป็นดาวในภพมรณะนะคะ ถ้าใครที่ทำงานราชการแล้วแนะนำว่าแบบให้ไปรับตำแหน่งไกลๆบ้านจะดี หรือว่า ไปอยู่ในสถานที่ที่มันแบบโบราณโบราณสักหน่อยนะคะ มันจะเข้ากับดาวมรณะนะคะ แบบการงานก็จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหามากนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานอยู่ในตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวได้งานแน่นอนนะคะ มีตัวช่วยแวดล้อมของคุณนั้นดี ครบทุกจุดนะสำหรับคนมังกรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันเดือนหน้ามีนาคมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ